สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่รักแห่งโชคชะตามาให้คุณค่ะ พลังงานหน้าไพ่นะคะกำลังบ่งบอกถึงพลังงาน ของคนที่เพิ่งตัดจบกับความสัมพันธ์มานะ เพิ่งที่จะให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับตัวเองค่ะ คุณตั้งดาบขึ้นมาปกป้อง พื้นที่ความสงบของหัวใจคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ที่มีอีการกรุงรังเต็มไปหมด มีเชือกพันล้อมรอบ มี ผ้าปิดตามองไม่เห็นหนทางในการเดินนะคะ การที่คุณชูสองดาบนี้ออกมา เพื่อหยุดความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็ปกป้องความสงบในหัวใจคุณ ความยุติธรรมในสิ่งที่คุณควรที่จะได้ ในความสัมพันธ์ครั้งก่อนหน้าที่คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นการทำงานในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมหรืออาจจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ความรักครั้งก่อนหน้าทำให้คุณต้องทุกข์ใจเป็นอย่างมากค่ะ การที่คุณเป็นผู้หญิงเก้าเหรียญนะคะ ดูสีหน้าของผู้หญิงในไพ่นะคะ คุณมีความสุขดีค่ะ แม้ว่าจะผ่านการตัดจบในความสัมพันธ์มา แต่คุณก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ คุณยังคงมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ไพ่แปดเหรียญตรงนี้ค่ะ บ่งบอกถึงการที่คุณมุมานะทำงานโฟกัสอยู่กับ หน้าที่การงานของคุณค่ะ และด้วยไพ่ Strength ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ผู้หญิงซีกหนึ่งเป็นหน้าคนค่ะ อีกซีกหนึ่งนะคะ เป็นหน้าสิงโตนะคะ มีสัญลักษณ์ Infinity อยู่ที่แขนนะคะ แล้วก็ มีสร้อยที่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีน้องแกะน้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ไพ่ Strength เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงพลังงานของคุณนะคะว่าคุณเป็นคนที่ strong มากค่ะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก อาจจะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ขวานผ่าซากนะคะ เป็นคนละความหมายกับการเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ความ strong ความเข้มแข็งนี้อาจจะมาจากการที่คุณเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความ เข้าใจในหลักการเหตุผลและเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น มีความอดทนเพียงพอที่จะผ่านฟันฝ่าเรื่องราวปัญหาความขัดแย้งต่างๆไปได้ค่ะ ความ toxic ในความสัมพันธ์ครั้งก่อนหน้านะคะทำให้คุณ นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองค่ะ คุณยังคงมี เยื่อใยสายสัมพันธ์ให้เขาอยู่นะคะสำหรับคนเก่า แต่วันนี้คุณ strong มากค่ะ คุณเข้มแข็งแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่าไม่เอาแล้ว ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันควรจะหยุดพอแค่เท่านี้ คุณเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ คุณค่า ของตัวคุณเองค่ะ ในวันที่ความสัมพันธ์ครั้งก่อนหน้า คุณไม่รับความยุติธรรม คุณถูกปฏิบัติ อย่างคนไร้คุณค่า แต่ในวันนี้ค่ะ คุณเข้มแข็งและคุณรู้ตัวดีว่า คุณคือคนที่มีคุณค่ามากคนหนึ่งค่ะ ไม่ว่าคนรักคนเก่าของคุณนะคะ เขาจะเป็นคู่ที่โชคชะตานำพาเขามาให้เจอกับคุณ หรือจะเป็นคู่รักอดีตชาติ หรือจะเป็นคู่รักที่เป็นคู่พรหมลิขิตนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่รัก twin flame ได้นะคะ เนื่องจากมีไพ่พระตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ตรงนี้นะ ยังมีไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ แล้วก็ Two of Cups ตรงนี้ค่ะ หน้าไพ่เหล่านี้บ่งบอกว่าเขาคนเก่าของคุณค่ะ อาจจะเป็นคู่ soulmate นะจะเป็นคู่แห่งโชคชะตา แล้วก็อาจจะเป็นคู่รัก twin flame ของคุณได้ค่ะ หากจะพูดไปในแนวทางของคู่รัก twin flame แล้ว การที่คุณตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ไปในครั้งนี้ นั่นก็อาจจะด้วยเจตจำนงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่มองดูแล้ว การทำงานในความสัมพันธ์หรือค่าพลังงาน ของคุณทั้งคู่ไม่ได้เท่าเทียมกันค่ะ ความศีลไม่เสมอกัน ความรู้สึกตื่นรู้ ไม่ได้เท่าเทียมกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงกันพวกคุณทั้งคู่ออกไป เพื่อให้บทเรียนพวกคุณทั้งคู่ค่ะ ในบทเรียนฝั่งของคุณอาจจะเป็นบทเรียนในเรื่องของการเล็งเห็นคุณค่าในตัวเองก็ได้นะคะ และแน่นอนว่าด้วยไพ่ Justice ปรากฏขึ้น มันหมายความว่าคุณได้ผ่านบททดสอบ ของการรักตัวเองแล้วล่ะค่ะสำหรับเขานะคะ หากไม่สามารถที่จะเรียนรู้ปรับปรุง ค่าพลังงานของตัวเอง ให้ทัดเทียมกับคุณได้ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพา เขาคนนี้ค่ะ เข้ามา ให้คุณได้พิจารณานะคะ เขาคือคนที่จะให้ความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ค่ะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเดียวดายนะคะ เขาจะมีการสื่อสารที่ดี เขาจะปกป้องคุณค่ะ คุณจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับเขาค่ะ ค่าพลังงานของเขาคนนี้ เขาก็อาจจะเป็นคนที่โชคชะตานำพามา และก็เป็นคู่ soulmate ของคุณอีกคนนึงนะคะ ในวันที่คุณเข้มแข็งให้ความยุติธรรมกับตัวเอง สิ่งนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เป็นไพ่ Death and Rebirth เป็นชุดคลุมของยมทูตค่ะ และมองเข้าไปนะคะ จะเป็นท้องฟ้าที่มีดาวตกอยู่ตรงนั้นค่ะ เปรียบเสมือนกับการสิ้นสุดและการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และหลังจากไพ่ Death and Rebirth แล้วเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏไพ่สิบเหรียญตรงนี้ค่ะ ไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่บ่งบอกถึงสถานะ ความมั่งคั่ง ความถูกเติมเต็ม ความสามารถเป็นครอบครัวได้ เป็นครอบครัวที่ไม่ขาดเหลืออะไรนะคะ อบอุ่นด้วยค่ะ แต่ด้วยความที่ปรากฏไพ่ The Temperance ตรงนี้นะคะ ไพ่ The Temperance เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยน จากความ toxic จากด้านมืดต่างๆ กลายมาเป็นด้านสว่างนะคะ ไพ่ Temperance นี้อาจจะหมายถึงคนรักคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่เขาอาจจะทำค่าพลังงานของเขาได้เสมอทัดเทียมคุณ แล้วก็อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งค่ะ อีกนัยหนึ่งนะคะไพ่ The Temperance นี้อาจจะบ่งบอกถึงว่าการเข้ามาของคนใหม่คนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณคับข้องใจ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก ปิดกั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาคนนี้จะวิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ และเปลี่ยนมุมมอง ความคิดด้านลบต่างๆที่คุณมีให้กับความสัมพันธ์ในรูปแบบของความรัก เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ เขาเป็นที่พักพิงให้กับคุณได้ เขาคนใหม่คนนี้ก็คือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณนะคะ พลังงานหน้าไพ่ตอนนี้ แม้ว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์ที่ toxic ครั้งก่อนหน้าไปแล้ว แต่ก็มีโอกาสมากค่ะ ว่าเขาจะสามารถทำค่าพลังงานของตัวเองเข้ามาให้ทัดเทียมคุณได้ และกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้ง และก็ยังมี คนรักคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาเช่นเดียวกันค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ดีมากเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนี้คงจะต้องให้คุณใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกแล้วล่ะค่ะ และนี่คือเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่รักแห่งโชคชะตามาให้คุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ramdom โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โปรดรับเอาแต่พลังงานที่ดีๆไป พี่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกลับฟังได้ The Angel Rain Tarot สวัสดีค่ะ